สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมา เล่นเกมเศรษฐีนะฮะ เล่นแบบ โชว์กาก ให้เขาด่าเล่นฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ชนะหรือเปล่า จะมาลอง ที่ นี่นะฮะ หมดเพชร นี่เลย แผนที่อวกาศแผนที่ใหม่ฮะ หมดนี้ก็ถ้าใครชนะก็จะได้รางวัลเป็น เพชร30นะฮะ กับ เงิน 1,000 แล้วก็ลูกบาศก์ เงินขึ้นไปครับ จะเข้าโหมดนี้ได้ก็ต้องมีนี่ฮะ มีเพชรนะครับ มีตั๋ว จะได้ก็ใช้เพชร20เพชรซื้อมาเพื่อใช้ตั๋ว1ใบฮะ ถ้าเกิดเราชนะเกมก็จะได้ กำไรเป็นเพชร10เพชรนะฮะ คุ้มไหมก็
มาเลยมาเลย
น่าจะคุ้มนะ แต่ถ้าแพ้ก็ไม่คุ้มนะฮะ นี่ฮะ จี้ก็ เครื่องรางกากๆนะครับ อย่าว่ากันนะฮะ ก็ พอดีเพิ่งเล่นใหม่ ตัวเก่ามัน โดน
สวัสดีค่ะ
แบนไปครับ ก็เลย ลบบัญชีเกมทั้งหมดก็เลยหาย นี่ก็มาเล่นแล้วฮะ มันจะทำการสุ่มแบบ ตัวต่อตัวฮะ สู้ เล่นกันแบบ1ต่อ1ครับ ก็เริ่มเลยแล้วกัน ภาวนาอย่างเดียวฮะ อย่าให้เน็ตมันหลุดตอนเล่น เพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ ไม่สามารถที่จะรู้ได้ฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อ้าวคนแรกเฉยเลยวะ อ้าว ไอเชี่ยแม่งออโต้โอ้ย
ตาฉันแล้ว
สงสัยรอบนี้แดกไก่ครับ จัดจี้เขาโหดจริง ไหนดูดิ
7
วู้ ของดีซะด้วย เอส
Double 8
เพิ่มเริ่มเกม
ตาฉันแล้ว
การดวงใบแรกเป็นโอกาสทอง ไอ้ควาย
Double 12
รอบนี้ก็ชิวๆฮะ
ตาฉันแล้ว
เนี่ยฮะ เอาไหม ไม่เอาครับ เอาก็ได้
6
เอาเลย ไม่ต้องมาขึ้นหรอกหลุมดำคืออะไรกูรู้
7
IO 2ตัวนี้ฮะ อันนี้กับอันนี้2ตัว
ตาฉันแล้ว
นี่ฮะ ถ้าได้ก็ถือว่า มีโอกาสชนะสูง
10
เทคนิคง่ายๆฮะ ไอ้ตรงแถวนะฮะ แถว ตรงนี้
Double 10
ถึงตรงนี้ฮะ พอ
7
พยายามอย่าซื้อ หมดให้ซื้อแค่2 หลัง
Double 12
พอครับ เพราะถ้าเกิดสร้างแลนด์มาร์คแล้วมันจะ ราคาแพง ซื้อต่อก็
4
ไม่แพงมากฮะ ถูกๆ
ตาฉันแล้ว
เก่งเว้ย
3
เนี่ยฮะ ซื้อแค่2หลังนี้พอฮะ
9
นี่คืออีโมติคอนที่
ตาฉันแล้ว
กวนตีนที่สุด
7
นะ พลูโต
4
เล่นให้ควายงงฮะ เดี๋ยวต่อไปก็หลังนี้ฮะ หลังนี้ หลังนี้
ตาฉันแล้ว
ดูหลังนี้
4
คุมเต๋าฮะ คุมเต๋าดูความสามารถคุมเต๋าซะก่อน
7
ทั้งหมดก็77ฮะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวดู ไม่หลังนี้ก็หลังนี้ครับ ประมาณตรงนี้ฮะ อ้าว
9
เลย บางทีมันก็ไม่ได้เสมอไปนะฮะ
Double 4
มันแล้วแต่ดวงด้วย บางทีเซิร์ฟเวอร์มันก็ กำหนดตั้งแต่ต้นว่าให้เราแพ้
Double 8
ต่อให้การ์ดโหดหรือยังไงเราก็แพ้อยู่ดีฮะ
9ตาฉันแล้ว
นี่เลยหลังนี้หลังนี้ บางทีใช้คู่ขี้ช่วยก็ได้ฮะ
7
ความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดดาวได้แล้ว
ชิวอะชิวอะ
6
ต่อไปก็อันนี้
ตาฉันแล้ว4
โอเคฮะ <laughs> ชนะแบบ
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ชิวๆ
ยึดดาวได้แล้ว
โอ้ อะไรมันจะง่ายได้ขนาดนี้ครับ ก็เนี่ยรางวัลเป็นเพชร ทองแล้วก็ลูกบาศก์เงินครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อะไร ก็ตามนี้ฮะ มันก็เทคนิคของมันก็มีอยู่เข้าไปดูในโหมดสอนก็มีครับ โหมดสอนมันก็จะเป็น เนี่ยฮะ สอนเล่น ก็ดูพื้นฐานเลยครับ แล้วมันจะบอกว่าทอย ถึงตรงนี้ได้เท่านี้ อะไรประมาณนี้ครับ แต่ส่วนมากมันก็ขึ้นอยู่กับการ์ดนะฮะ ถ้าเกิด การ์ดเราแบบ อ่อนๆกากๆเนี่ยฮะ คุมเต๋าส่วนมากต้องดูตรงนี้ฮะคุมเต๋า ถ้าเกิดคุมเต๋าเราเยอะประมาณ 70-80 โอกาสชนะก็สูงครับ แต่บางทีเคยเจอนะฮะ ที่มันใช้เนี่ยฮะ ตัวเนี้ย กับเต๋าขาวเวลหนึ่ง มันทอยทีขึ้นเกรดเต๋าตลอดฮะ บางทีก็งงไม่รู้ว่าทำไมฮะ ก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ ขำๆครับ อัพลงขำๆอย่าคิดมาก ขอบคุณครับ